ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ ถึงนาแล้วนะคะ FC นี่ฝีมือเก็บเห็ดนะคะ เดี๋ยวป้าสาก็จะล้างนะคะ ล้างไว้แกงใส่หน่อไม้ตอนเที่ยงนะคะ เหลาตีนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เหลาตีนแล้วแล้ว เฮาก็สิล้างละบัดนี้ เอาเกลือใส่จักหน่อย ใส่เกลือล้าง ดินจะได้ออกนะคะ มันถูกฝนนะคะ มันก็เลยดอกมันก็เลยอยากเปื่อยๆนะคะ จริงๆถ้าไม่ถูกฝนนะคะ ดอกมันจะสวยมากเลยนะ ฝนตก เมื่อคืนฝนตกหนักนะคะ มันก็เลย ดอกเห็ดก็เลยเปื่อย ได้แกงใส่หน่อไม้เที่ยงแล้ว เดี๋ยวลุงเสือได้ยินข่าวก็จะไปหาแล้วบัดนี้ อันนี้คือดอกใหญ่ดอกหนาแท้ ดอกตุ้มๆอยู่ก็อยากเปื่อยหน่อยสิ เพราะว่ามันถูกฝน ขาเห็ดก็กิ้งกือกินเบิด อุปกรณ์เครื่องแกงก็เตรียมพร้อมมาเรียบร้อยนะคะ ย่านางนะคะ ยอดฟักทองนะคะ แล้วก็บวบนะ ผักขะแยงนะคะ ผักขะแยงนานะคะ บ่น่าละซื้อของตลาดนี่แหละนะ เมื่อวานลุงเสือไปหาอยู่ทุ่งนาไม่มีนะ มันยังไม่ออก ก็เลยซื้อร้านค้า ซื้อของตลาดมานะคะ อันนี้เห็ดปวกหนังนะคะ ดอกมันจะลื่นนะ ยุง ดอกมันจะลื่นจะเหนียว วันนี้ลุงเสือก็จะเอารถไถขึ้นมาข้างบนนะคะ FC จะมาไถ 3 ตะกร้านะคะ เสร็จก็จะถอนกล้าไปดำนาข้างบ้านนะคะ FC ทุ่งห้วยลึกใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ อีก2 วันนะคะ อีก2 วันก็จะได้เข้าไปดำนาที่บ้านแล้วนะ ปีหน้าก็คุยกันเนาะว่าจะหว่านด้วยนะคะ เนาะเพราะว่าถ้าเราดำเยอะเนาะร่างกายก็ไม่ไหวนะ ก็ นับวันเราก็ เนาะอายุเราก็แก่ลงทุกวันนะคะ FC อีกอย่างก็ไม่มีเงินจ้างด้วยนะคะ เราทำเอาก็นี่แหละ2 คน กว่าจะเสร็จนะคะ นี่ก็ ใกล้จะได้เดือนหนึ่งนะคะ ภาษาดำนาตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายนนะคะ วันนี้ก็ 16 แล้ว 16 กรกฎานะคะ FC นะอีก2 วันก็เต็มเดือนเนาะ1 เดือนเต็มนะคะ ที่เราดำนานะคะ ก็เป็นปกติแหละนะคะ ดำนาทุกปีก็ประมาณเดือน2 เดือนนั่นแหละ ปกติก็จะนู่นแหละเดือนสิงหานะคะ ประมาณกลางๆเดือนสิงหาถึงจะเสร็จนะคะ ปีนี้ก็อาจจะเสร็จไวกว่านะคะ เพราะว่า เรามีน้ำดำตลอดนะคะ มันก็อยู่ที่กล้านะ ถ้าเราได้ตกกล้าไวมันก็ได้ดำไวนะ มันก็ เสร็จไวนะคะ เดือน 8 เดือน 9พูนละพี่น้อง เดือน 8ใกล้จะหมดแล้วนะ ล้างเห็ด แล้วก็แต่งตัวลงไปดำนานะคะ ดำนาเสร็จก็จะมาถอนกล้านะ3 ตะกร้านะคะ ก็คงจะเป็นข้าวเหนียวแหละนะคะ ถอนข้าวเหนียว ข้าวเจ้าก็หมดแล้วตาหนึ่งนะคะ หมดกล้าตาที่สามนะ แต่ตาที่สามได้ไม่เยอะนะคะ ข้าวมันบางนะคะ กล้ามันบางนะคะ FC ก็เลย โอ้ย ลืมขูดขี้ กล้าบางๆ เนาะ ก็ได้ไม่เยอะนะคะ พอดีเสร็จข้างล่างเนาะ ที่นาใกล้ห้วยนะคะ เสร็จขึ้นมาแล้ว ก็จะไปดำซ้ำนะคะ ยังรอบนึงนะคะ ลุงเสือไถคราดไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้ย อันนี้ล้างก็บ่ได้ เปื่อยเบิด ล้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ เอาไว้แกงนะคะ แกงใส่หน่อไม้เที่ยงนะ นี่ สวยๆ เลยนะคะ คุณนะ เห็ดปลวกนะคะ เตรียมพร้อมนะคะ อุปกรณ์นะคะ เครื่องแกงหน่อไม้นะคะ นี่มียอดฟักทองนะคะ มีผักสะแยงนะคะ แล้วก็มีย่านางนะคะ ส่วนหน่อไม้กับพริกนะคะ อยู่ในตะกร้าเนาะ ป้าสามาจากบ้านนะคะ นี่ค่ะ อุปกรณ์แกงหน่อไม้เที่ยงนะคะ หน่อไม้ไร่นะคะ เมื่อวานลุงเสือเอามาสดๆ เลยนะ ลุงเสือหักมาดำนาเสร็จลุงเสือก็ลงไปเอาเนาะ ขึ้นมากินข้าวเที่ยงเสร็จป้าสาก็ปอกทุบแล้วก็ต้มไว้นะคะ ต้มที่นาเลยนะคะ ต้มไว้เรียบร้อยนะ วันนี้ก็เอาออกมาแกงเที่ยงมาเด้อนะคะ พี่น้อง ตอนเที่ยงกินแกงหน่อไม้ไร่นำกันนะคะ พุ้นนะ ผักกระเฉดก็ได้ เต็มหนองสระพุ้น ด้านนู้นก็มีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพระนุนะคะ แล้วก็ช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ ช่วยดูคลิปเป็นกำลังใจให้คนทำนาด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ